สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โบราณสถานตุมปังอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้เราจะมาดูประวัติความเป็นมานะคะ ว่าน่าสนใจแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับฉันจะพามาทำความรู้จักกับโบราณสถานตุมปัง โบราณสถานตุมปังนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์คำว่าตุมปัง มีสำเนียงคล้ายกับภาษายาวีว่าตุมปัสซึ่งที่แปลว่าที่อยู่ โบราณสถานแห่งนี้ได้รับการขุดค้นและแต่งทางโบราณคดีเมื่อพ.ศ. 2545 ถึง 2546 โดยค้นพบอาคารโบราณก่ออิฐจำนวน 4 หลัง และมีซุ้มประตูทางเข้าอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ถัดออกมามีสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจำนวน2สระตั้งขนาบอยู่ทางเดินเข้าสู่โบราณสถานครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับคนในภาคใต้นะคะที่สืบทอดต่อๆกันมาในจำนวนมากและหลายจังหวัด ซึ่งในอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพื้นที่ที่มีตำนานและมีความเชื่อเกี่ยวกับทวดอย่างแพร่หลาย เช่น ทวดเกียบ ทวดทอง ทวดกาย และอีกหนึ่งความเชื่อเรื่องทวดนั้นนะคะ มีทวดตุมปัง ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องรักษาโบราณสถานตุมปังจนถึงปัจจุบันค่ะ ทวดตุมปังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในแถบอำเภอท่าศาลาเชื่อว่าเป็นงูจงอางที่คอยปกป้องรักษาไม่ให้ใครเข้าไปทำลายแหล่งโบราณสถานที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดสร้างตุมปัง ซึ่งชาวบ้านเล่าว่าผู้ที่เข้าไปขโมยสิ่งของในวัด ร้างดังกล่าว ไม่สามารถหาทางออกจากป่าได้เดินหลงอยู่เป็นวัน เมื่อนำสิ่งของที่ขโมยกลับไปไว้คืนที่เดิมและตั้งจิตอธิษฐานขอขมาทวดตุมปังจึงสามารถออกจากป่าได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ คนเฒ่าคนแก่ยังเล่าว่าโบราณสถานตุมปังนะคะ เป็นวัดในศาสนาพราหมณ์ค่ะ มีป่ารกทึบเป็นบริเวณที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำนะคะ มีแม่น้ำลำคลองนะคะ ล้อมรอบบริเวณสถานที่โบราณสถานตุมปังนี้นะคะ มีคนเห็นทวดเกียบนะคะ ที่เป็นงูจงอางขนาดใหญ่ มีหงอนสีแดงสดตัวยาวนะคะ จะเลื้อยมาตามแม่น้ำลำคลองนะคะ ในวันเพ็ญเดือน 12 ยามใกล้จะเที่ยงคืนค่ะ เพื่อมาหาทวดตุมปังนะคะ ที่เป็นเสือจำศีลอยู่ในวัดตุมปังค่ะ
เล่ากันว่าท่านสามารถแปลงร่างเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ เมื่อทวดเกียบมาหา จะมีสระน้ำใส ๆ ไว้เล่นเมื่อมาพบเจอกัน ตามความเชื่อของคนโบราณ การเล่นอาคมไสยศาสตร์ ศาลแห่งนี้มีการบนบานศาลกล่าว คนที่เชื่อ โดยการแก้บนเมื่อท่านสำเร็จพร โดยการนำน้ำกะทิสองถ้วย หรือเรียกว่าหนึ่งหาบ
นอกจากนี้ยังมีการสร้างศาลาทวดตุมปัง ซึ่งทวดตุมปังมีรูปปั้นเป็นเสือที่เป็นสัญลักษณ์ครับ และยังมีทวดเกียบที่มีสัญลักษณ์เป็นพญางูขาว มีหงอนสีแดงที่เป็นพญานาค จากคำบอกเล่าของผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ บริเวณด้านหลังของมหาวิทยาลัยก็จะมีคลองเกียบอยู่ด้วย ซึ่งสื่อถึงการจับคู่สัมพันธ์ระหว่างพญานาคและน้ำครับ
นอกจากนี้นะคะ ในช่วงเดือน 5 ของทุกปีจะมีการทำพิธีเชิญทวดตุมปังค่ะ ซึ่งเป็นพิธีเซ่นสรวงบูชาทวดตุมปัง โดยจะมีชาวบ้านนะคะ ได้รับคัดเลือกเป็นร่างทรงเพื่อทำพิธีกรรมค่ะ และมีการเดินลุยกองไฟ แต่ที่น่าประหลาดใจคือ ผู้ที่เป็นร่างทรงนั้น ไม่มีบาดแผลและได้รับบาดเจ็บจากการทำพิธีกรรมเลยค่ะ ซึ่งนี่นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องทวดที่ปรากฏให้เห็นในชุมชนท่าศาลาตั้งแต่ครั้งอดีตค่ะ
และการจัดให้มีประเพณีการทำบุญทวดตุมปังขึ้นเป็นประจำในทุกช่วงเดือน 5 ของทุกปี หรือก็คือเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ ก็เพื่อสืบทอดประเพณีความเชื่อในการบูชาโบราณสถาน และส่งเสริมปลูกฝังคุณค่าด้านคุณธรรม จริยธรรม และกระตุ้นให้นักศึกษาหรือบุคลากรได้เล็งเห็นถึงคุณค่าความสำคัญของแหล่งโบราณสถานการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และโบราณคดีที่สำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เล่ากันว่าท่านในที่ปกติ
คนรักสัตว์ประจำการกองถ่ายเรานะครับ ตัวนี้ชื่อว่าดุกดิกนะครับดุกดิกมาอยู่ ชื่อว่าน้องคุณนะครับ เขาผันตัวจากเลี้ยงคาปิบาร่ามาเลี้ยงดุกดิกครับ
เร็ว เร็ว